ครับวันนี้เราจะมาดูกันในเนื้อหา นี้กันบ้างนะครับ ก็คือตัวเรื่องของอุทกภาค ซึ่งความเป็นจริงเราเรียนของธรณีภาคไปแล้วนะครับ เราคุยกันในคลิปที่แล้วครับ เรื่องของธรณีภาค ในวันนี้นะครับก็จะมาดูเรื่องของอุทกภาคนะครับ ดูเรื่องของอุทกภาคนะครับไปทีละเรื่องเลยแล้วกัน ในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างง่ายกว่าเรื่องที่แล้วหน่อยนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีความยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะครับ ทีนี้มารู้เรื่องของอุทกภาค อุทกภาคก็คือ ส่วนของน้ำนะครับ ส่วนที่เป็นพื้นน้ำนะครับ ก็มหาสมุทรมีทั้งหมด 5 มหาสมุทรนะครับ เรียงจากใหญ่สุดไปหาเล็กสุดนะครับ ใหญ่สุดก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้แยกกันอย่างนี้หรอก เพราะว่าโลกมันเป็นทรงกลมเหมือนฟุตบอลไงนะครับ มันก็ติดกันนั่นแหละ แต่เวลาเราคลี่ออกมาให้ดูมันก็เลยเหมือนแยกกันนะครับ นี่ครับมหาสมุทรแปซิฟิกครับ ติดกับทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ แล้วก็บริเวณทวีปเอเชียนะครับ ต่อไปนะครับ มหาสมุทรตรงนี้ที่อยู่บริเวณนี้นะครับ ที่ติดกับไทยๆบ้างนะครับ ที่ติดกับอันดามันของไทยเราก็คือบริเวณทวีปขออภัยครับ บริเวณมหาสมุทรอินเดีย นะครับ มหาสมุทรอินเดียเพราะว่ามีอินเดียอยู่ตรงนี้นะครับ เรียกว่าอินเดียนะครับ ต่อไป 3 มหาสมุทรนะครับ ที่มีออ่างขึ้นต้นเหมือนกัน นะครับ 3 มหาสมุทรนี้นะครับ ก็จะมี แป๊บนึง ก็จะมีมหาสมุทรนะครับ ด้านบนสุดเลยก็คือมหาสมุทรอาร์กติกครับ รองลงมาก็คือแอตแลนติก รองลงมาก็คือแอนตาร์กติกนะครับ ดู นะครับ มหาสมุทรด้านบนก็คืออาร์กติกครับ รองลงมาแอตแลนติก แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแอนตาร์กติก ฉะนั้นตัวออ่าง 3 ตัว ครูเชื่อว่าจำศัพท์กันแน่นอน ฉะนั้นให้จำเรียงกันเลยคือ Arc S N Arc S N ก็คือ Arctic Atlantic แล้วก็ Antarctic นะครับ ส่วนแปซิฟิกกับอินเดียไม่ต้องไปจำเขา ชื่อเขาแตกต่างและอีกอย่างหนึ่งเรารู้ที่อยู่ของเขาอย่างแน่นอนนะครับ อินเดียก็อยู่ฝั่งอันดามัน แปซิฟิกก็อยู่ฝั่งอ่าวไทยดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วนออ่าง3ตัว Arc S N เนี่ยเรียงจากบนลงล่างนะครับ ซึ่งนักเรียนสังเกตดูว่าไอ้ทวีปที่อยู่ด้านบนอาร์กติกมันชื่ออันเดียวกันกับ ตัวทวีปเลยมหาสมุทรอาร์กติกนะครับ ส่วนมหาสมุทร ด้านล่างสุดก็คือแอนตาร์กติกหรือเรียกอย่างหนึ่งว่ามหาสมุทรใต้ ก็ชื่อเดียวกันกับทวีปเลยก็คือทวีปแอนตาร์กติก <coughs> ทีนี้มาดูความใหญ่กันว่าอันไหนใหญ่ที่สุดนะครับ มหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดเลย ก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก นะครับรองลงมาคือแอตแลนติกแอตแลนติกอยู่บริเวณนี้ นะครับรองลงมาคืออินเดียอันที่3นะครับอันที่4ก็คือมหาสมุทรใต้นะครับ ก็คืออยู่ด้านล่างนะครับหรือว่ามหาสมุทรแอนตาร์กติกอันที่5คือมหาสมุทรอาร์กติกนะครับฉะนั้นจำนะครับ จากใหญ่ไปหาเล็กก็คือมีแปซิฟิกแอตแลนติกอินเดียแล้วก็แอนตาร์กติกแล้วก็อาร์กติกนะครับ แต่อยากให้จำตำแหน่งที่อยู่ของตัวมหาสมุทรมากกว่านะครับแปซิฟิกอยู่บริเวณด้านข้างนะครับอยู่บริเวณทวีปอเมริกาแล้วก็บริเวณเอเชีย นะครับส่วนอินเดียก็อยู่ตรงอินเดียเลยนะครับอยู่ติดกับไทยนี่แหละฝั่งอันดามันนะครับแล้วก็3มหาสมุทร ที่มีออ่างเหมือนกันนะครับชื่อคล้ายๆกันเรียงจากบนลงล่างก็คือ Arc At An นะครับ Arc นี้ก็คือ Arctic นะครับ Arctic Atlantic Antarctic นะครับก็หัดท่องกันบ้างนะครับอย่างน้อยก็จะได้จำได้บ้างเข้าใจได้บ้าง นะ อ่ะ ไปเรื่องอื่นกันต่อนะครับเมื่อจบเรื่องนี้แล้ว นะครับอ่ะ มาทวนกันดีกว่านะครับ ก็คือหมายเลข5นะครับก็เป็นบริเวณของมหาสมุทร ตอบตัวเองนะครับหมายเลข1เป็นบริเวณของมหาสมุทรอะไร ใครจำไม่ได้ก็ย้อนคลิปกลับไปดูนะครับหมายเลข4มหาสมุทรอะไรครับ หมายเลข3แล้วก็หมายเลข2มหาสมุทรอะไร นะครับมีทั้งหมด5มหาสมุทรครับก็จำเองให้ได้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับเขาเรียกว่า สิ่งที่เป็นที่สุดที่เกี่ยวกับน้ำนะครับตัวนี้เป็นทะเลสาบซูพีเรียเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็อยู่ในทะเลสาบทั้ง5ของอเมริกานะครับของสหรัฐอเมริกาอยู่ทวีปอเมริกาเหนือนะครับซูพีเรียนะครับ <coughs> ต่อไปก็คือทะเลสาบไบคานนะครับเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดอยู่ที่ประเทศรัสเซีย นะครับไบคานทั้งใบและคานมันก็อยู่ใบไม้ก็อยู่สูงคานก็อยู่สูงนะครับแต่ทะเลสาบไบคานเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดนะครับ เนี่ยก็ลึกมากเลยนะครับก็ดูจากแผนผังเปรียบเทียบของเขาก็คืออยู่บริเวณนี้นะครับมหาสมุทรอื่นประมาณนี้แค่นั้นเองก็คือเกือบถึง 2,000 เมตรนะครับทะเลสาบไบคาน สุพีเรียทะเลสาบน้ำจืดที่ ใหญ่ที่สุดไบคานทะเลสาบนะครับที่ลึกที่สุดต่อไปทะเลสาบน้ำเค็มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับก็คือทะเลสาบแคสเปียนแคสเคมโอเคไหมแคสเคมนะครับถ้านึกว่าถ้าบอกว่าทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับที่เป็นน้ำเค็มคือทะเลสาบอะไรก็นึกคอควายเหมือนกันนะครับแคสกับเค็มครับแคสเปียนทะเลสาบที่เค็มขออภัยที่ใหญ่ที่สุดนะครับทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุดครับ ต่อไปทะเลสาบที่เป็นทะเลสาบมรณะที่มีความเค็มมากที่สุดนะครับก็คือทะเลเดดซีนะครับก็คือมีความเค็มจนน้ำที่พัดลงโขดหินโดนแสงแดดแผดเผากลายเป็นเกลือเป็นผลึกเกลือที่อยู่บนก้อนหินได้เลยเดดก็แปลว่ามรณะนะครับกินเกลือมากไปตาย กินเกลือมากไปเดดนะครับก็แปลว่าเค็มมากไปนั่นแหละอาจจะทำให้ตายได้ นะครับทวนกันทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดคือทะเลสาบ ใหญ่สุด สุพีอ้วนพีไง พีนะครับพีก็เหมือนคนอ้วนพีนะครับสุพีเรียนะครับผู้หญิงชื่อสุอ้วนนะครับสุพีนะครับสุพีเรียนะครับอันนี้เป็นเทคนิคการจำทะเลสาบที่ลึกที่สุดนะครับใบคานนะครับใบก็อยู่สูงคานก็อยู่สูงทะเลสาบน้ำเค็ม ที่ใหญ่ที่สุดเค็มแคสเปียนนะครับต่อไปทะเลสาบที่เค็มที่สุดนะครับกินเค็มมากก็เดทนะครับเป็นเดทซีนะครับ ต่อไปเลยคือทะเลสาบที่อยู่สูงมากที่สุดก็คือทะเลสาบติติกากานะครับอยู่ทางอเมริกาใต้นะครับทะเลสาบติติกากาก็จำคำว่ากากาแล้วกันกาเป็นนกครับบินสูง ทะเลสาบที่สูงที่สุดก็คือติติกากานะครับ สวยเห็นจากภาพแล้วสวย นะครับ ต่อไปเป็นน้ำตกที่สูงที่สุดนะครับก็น้ำตกเองเจิลนะครับอย่าจำสับสนกันนะน้ำตกเองเจิลทั้งสูงทั้งสวยนะครับอยู่ที่ประเทศเวเนซุเอลาน้ำตกเองเจิลเองเจิลแปลว่านางฟ้านะครับก็ คงหาเทคนิคการจำได้ก็คือนางฟ้าอยู่สูงนะครับยิ่งสูงยิ่งสวยนะครับ น้ำตกเองเจิลนะมาทวนกันสิ นะครับก็ ทะเลที่ ลึกที่สุด นะครับทะเลสาบที่ลึกที่สุดก็คือไบคานอะไรอีกล่ะ ทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่สุดเค็มแคสเปียนนะครับ ทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่สุดนะครับสุพีพีก็แปลว่าอ้วนเนาะสุพีเรียนะครับทะเลสาบน้ำเค็มที่เค็มที่สุดนะครับก็เป็น กินเค็มมากมีโอกาส dead นะครับก็คือ Dead Sea ลืมอะไรไปหรือเปล่านะครับก็คือทะเลสาบที่อยู่สูงที่สุดกาบินสูงติติกากานะครับน้ำตกที่สูงที่สุดก็คือน้ำตกแองเจิล นะครับตัวนี้เป็นเรื่องวัฏจักรของน้ำจริงวัฏจักรของน้ำไม่อยากคุยเลย นะครับเพราะว่าเป็นเรื่องเหมือนทั่วไปที่พวกเราก็ คุ้นเคยบ้างแล้วนะครับ มาดูวัฏจักรของน้ำกันครับ วัฏจักรของน้ำเนี่ยเริ่มจากน้ำก่อนแล้วกัน นะครับน้ำนะครับโดนแดดเผาระเหยกลายเป็นไอลอยขึ้นไปบนอากาศง่ายๆเนาะนะครับไอน้ำรวมตัวกันนะครับ กลายเป็นก้อนเมฆ นะครับ ก้อนเมฆยิ่งมีเยอะมากขึ้นนะครับ หนักมากขึ้นหนักมากขึ้นเยอะขึ้นนะครับ ก้อนเมฆเหล่านี้รวมตัวกันนะครับ แล้วก็มันก้อนเมฆตัวนี้เก็บไอน้ำไว้อยู่ไม่ได้นะครับ น้ำหนักของไอน้ำมันเยอะเกินไป เลยเกิดการกลั่นตัวกลายเป็นหยาดน้ำฟ้า หยาดน้ำฟ้าจะแสดงออกมาใน 3 รูปแบบก็คือเป็นหยดน้ำฝน หิมะ แล้วก็ตัวลูกเห็บนะครับ ตกลงมานะครับ ตกลงมาสู่พื้นดิน ก็ ไหลลงมาสู่ที่ต่ำนะครับ พืชเอาไปเก็บไว้ในรากในต้นไม้บ้างนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ไหลลงไปในน้ำใต้ดินนะครับ น้ำก็อยู่บริเวณน้ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไหลเป็นวัฏจักรของน้ำอันนี้จริงเรื่องนี้ต้องอธิบายแหละ ถึงแม้พวกเราจะรู้แล้วก็ตามนะครับ ต่อไปเลยนะ ต่อไปเรื่องของกระแสน้ำนะครับ พวกนี้เป็นกระแสน้ำอุ่นแล้วก็กระแสน้ำเย็นอธิบายอย่างนี้เลย ก็คือ ในบริเวณกระแสน้ำเนี่ย กระแสน้ำอุ่นนะครับ บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ มันโดนแดดเผา เส้นศูนย์สูตรนี้มันโดนแดดเผาอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นบริเวณน้ำที่อยู่เส้นศูนย์สูตรนะครับ มันเลยเหมือนเป็นน้ำที่โดนต้ม นะครับ น้ำที่โดนต้มนี้ก็มีอากาศร้อนนะครับ ทีนี้การเคลื่อนที่ของน้ำก็คือมาจากความแตกต่างของอากาศนี่แหละนะครับ น้ำร้อนก็เคลื่อนที่ไปหาน้ำเย็น น้ำเย็นก็เคลื่อนที่ไปหาน้ำร้อนนะครับ ทีนี้บริเวณน้ำที่อยู่บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้นะครับ เป็นบริเวณที่โดนแสงแดดน้อยนะครับ เมื่อโดนแสงแดดน้อยปุ๊บก็ทำให้กลายเป็นน้ำเย็น ฉะนั้นน้ำร้อนนะครับสีแดงเนี่ยก็เคลื่อนที่ไปหาน้ำเย็นนะครับ ก็ไปเจอกันบริเวณกระแสน้ำเย็นบ้างนะครับ อันนี้ความเป็นจริงมันเป็นหลายกระแสหลายเส้นหน่อยนะ หลายการหมุนเวียน แต่เวลาเราเอามาเรียนก็หาภาพที่มันเข้าใจได้ง่ายหน่อยนะครับ น้ำอุ่นนี้นะครับเคลื่อนที่ไปทางขั้วโลกเหนือนะครับ ก็จะไปเจอกับบริเวณที่เป็นอากาศหนาวเย็นบริเวณนี้ นะครับ กระแสน้ำอุ่นที่อุ่นเมื่อกี้นะครับ ก็โดนความหนาวเย็นที่อยู่ด้านบนนะครับ แปรสภาพให้กลายเป็นกระแสน้ำเย็น นะครับ เมื่อเป็นกระแสน้ำเย็นปุ๊บก็พัดมาหมุนวนต่อกันมาอีก มาเจอที่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับ น้ำเย็นก็แปรสภาพให้กลายเป็นน้ำอุ่น กระแสน้ำตัวนี้แหละนะครับ เขาเรียกอย่างหนึ่งว่าสายพานลำเลียงแห่งมหาสมุทร อะไรนะครู สายพานลำเลียงแห่งมหาสมุทร ก็คือเป็นสายพานที่ลำเลียงตัว ความอุดมสมบูรณ์แร่ธาตุต่างๆไปนะครับ บริเวณที่น้ำเย็น นะครับกับน้ำ อุ่นมาเจอกันเนี่ยนะครับ เขาจะเรียกบริเวณนั้นว่าเป็นบริเวณที่มีแพลงก์ตอนต่างๆเยอะนะครับ เป็นบริเวณที่มีแพลงก์ตอนต่างๆเยอะ ก็ในโลกของเราก็จะมีทั้งหมดใหญ่ๆ3จุดเลยก็คือบริเวณนี้ นะครับ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เขาเรียกว่า Grand Bank นะครับ แล้วก็ อีกบริเวณหนึ่งบริเวณ Grand Bank อยู่บริเวณขั้วทวีปอเมริกาเหนือ อีกบริเวณหนึ่งอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่บริเวณทวีปยุโรปเรียกว่า Dogger Bank นะครับและอยู่ทางฝั่งเอเชียอยู่บริเวณญี่ปุ่นตรงนี้ นะครับตรงนี้เรียกว่าคูริลแบงค์ คอควายแล้วกัน คูริลแบงค์นะครับฉะนั้นบริเวณทำประมงที่เกิดจากความแตกต่างของกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็นมาเจอกันเนี่ยมีทั้งหมด3ส่วนมีทั้งหมด3ที่ดีกว่าก็คือแกรนด์แบงค์นะครับคูริลแบงค์แล้วก็ด็อกเกอร์แบงค์นะครับอันนี้เป็นเรื่องของ ตัวกระแสน้ำในมหาสมุทรนะครับและบริเวณที่กระแสน้ำอุ่นอันนี้เอาให้หมดเลยแล้วกันความรู้เนี่ย นะครับและบริเวณที่กระแสน้ำอุ่นนะครับพัดเข้าไปยังบริเวณนั้น กระแสน้ำอุ่นพัดเข้าไป สมมุติว่ากระแสน้ำอุ่นเจอบริเวณทวีปตรงนี้ กระแสน้ำอุ่นเจอบริเวณทวีปบริเวณนี้ นะครับ กระแสน้ำอุ่นพัดอันนี้สมมุตินะสมมติว่ากระแสน้ำอุ่นพัดนะครับเข้าไปชนบริเวณแผ่นทวีปบริเวณนี้ เนื่องจากที่มันเป็นกระแสน้ำอุ่นมันเลยทำให้น้ำบริเวณนั้นนะครับมีความร้อนทำให้เกิดไอน้ำทำให้ทวีปบริเวณนี้นะครับเป็นบริเวณที่มีอากาศร้อน ถ้ากระแสน้ำอุ่นพัดไปนะและเมื่ออากาศร้อนมีไอน้ำจากความที่เป็นน้ำอุ่นเลยทำให้บริเวณนี้ร้อนแล้วก็ฝนตก ฉะนั้นจำผลกระทบของมันนะครับถ้าเป็นกระแสน้ำอุ่นมีอากาศร้อนแล้วก็ฝนตกฉะนั้นถ้าเป็นกระแสน้ำเย็นตรงข้ามเลยนะครับถ้าเป็นกระแสน้ำเย็นสมมติว่ากระแสน้ำเย็นพัดโดนบริเวณนี้ นะครับกระแสน้ำเย็นพัดเข้ามา น้ำเย็นมันไม่สามารถทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำได้ฉะนั้นกระแสน้ำเย็นพัดเข้ามาก็จะกลายเป็นอากาศที่มีอากาศหนาวและแห้งแล้ง นะครับอาจจะทำให้เกิดบริเวณที่เป็นทะเลทรายขอบทวีปได้ฉะนั้นจำกระแสน้ำอุ่นนะครับทำให้เกิดอากาศร้อนและฝนตกนะครับเมื่อมีทั้งน้ำทั้งฝนนี้พืชเจริญเติบโตดีไหมดีนะครับแต่ถ้าเป็นกระแสน้ำเย็นนะครับทำให้แห้งแล้งหนาวบางทีอาจจะทำให้เกิดทะเลทรายได้ โอเคครับใครลืมจุดไหนย้อนกลับไปดูนะครับพยายามอธิบายอย่างละเอียดมากที่สุดแล้วนะครับ อันนี้ตัวชื่อกระแสน้ำก็เดี๋ยวเก็บเอาไว้เองแล้วกันนะครับครูคงไม่ได้มาบอกว่าชื่ออันไหนมีอะไรบ้างนะครับแค่อธิบาย concept หลักๆของ2กระแสน้ำนะครับกระแสน้ำอุ่นกับกระแสน้ำเย็น ต่อไป นี่เป็นรูปจำลองแล้วนี่ความเป็นจริงมันจะมีความแบบปวดหัวอย่างเงี้ยมีหลายเส้นหลายกระแสหลายการหมุนเวียนนะครับแต่ภาพที่เป็นเส้นเดียวนี้ทำให้อธิบายได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับไปต่อเลยนะ บริเวณที่ กระแสน้ำอุ่นและน้ำเย็นนะครับเจอกันก็จะทำให้เกิดความแตกต่างของ อุณหภูมิท้ายแพลงก์ตอนมันเกิดขึ้นดีเนาะอย่างที่ครูแนะนำไปนะครับก็จะมีเป็นบริเวณที่สามารถทำการประมงได้นั่นแหละครูก็ได้บอกไปแล้วว่าอยู่ตรงไหนบ้างมี3ที่ นะครับต่อมาก็คือปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเนี้ยนักเรียน เป็นปรากฏการณ์ที่ เกิดขึ้นทุก 6 ชั่วโมง แรงที่มันมากระทำคือมาจากแรงไทเดล บางหนังสือก็บอกว่าไทดันก็ได้นะครับ มันเป็นภาษาอังกฤษออกเสียงประมาณนี้นะครับ โดยแรงไทเดลเนี้ยเป็นผลมาจากหนึ่งเลยก็คือตัว ดวงจันทร์ อันที่สองก็คือตัวเนี่ยดวงจันทร์หนึ่งเลย อันที่สองก็คือตัวพระอาทิตย์ แต่เนื่องจากดวงจันทร์มันเป็นบริวารของโลก มันอยู่ใกล้โลกมากกว่า ทำให้แรงไทเดลของดวงจันทร์มากกว่า ฉะนั้นทำให้ดวงจันทร์มีผลต่อน้ำขึ้นน้ำลงมากกว่าดวงอาทิตย์ แต่ดวงอาทิตย์มีผลกันนะ จะบอกว่าไม่มีผลนะครับ อ่ะดูนะ เมื่อดวงจันทร์นะครับตั้งฉากกับบริเวณไหน อย่างเช่นตั้งฉากกับจุด A บริเวณนี้ ตั้งฉากกับจุด A บริเวณนี้นะครับ บริเวณที่มีแรงไทเดลมากนะครับ จะทำให้น้ำขึ้นมาก โอเคนะ บริเวณที่เนี่ยบริเวณที่อยู่ตรงเนี้ย นะครับ ก็จะเป็นน้ำลง บริเวณที่อยู่ตรงข้ามจากจุด A จุด B ก็น้ำขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับ โอเคนะ ตรงนี้เนี่ยเป็นปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลงเป็นผลมาจากแรงดึงดูดของโลกของดวงจันทร์ครับ ขออภัยเรียกว่าแรงไทเดล นะครับ ทีเนี้ยถ้าดวงจันทร์นะครับ ถ้าน้ำขึ้นน้ำลงมีระดับความแตกต่างกันมากนะครับ อย่างเช่นพอพัดขึ้นฝั่งพัดขึ้นฝั่งเนาะ อย่างเช่นพอน้ำพัดขึ้นฝั่งนะครับ พอน้ำลงก็ลงระดับนี้ แต่พอน้ำขึ้นน้ำก็ขึ้นสูงเลย นะครับ ตัวนี้นะครับความแตกต่างมันมากจะเรียกว่าน้ำเกิด น้ำเกิดนะ น้ำขึ้นกับน้ำลงห่างกันมากเรียกว่าน้ำเกิด แต่ถ้า <coughs> นะครับน้ำขึ้นกับน้ำลงนะครับ มันอยู่ระดับที่ใกล้เคียงกัน อันนี้สมมติว่าเป็นช่วงน้ำขึ้นก็เท่านี้ น้ำลงก็เท่านี้นะครับ อยู่ระดับใกล้เคียงกันจะเรียกว่าน้ำตาย โอเคนะครับ คงไม่สับสน น้ำขึ้นน้ำลงมาจากแรงไทเดลมาจากดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์นะครับ น้ำเกิดน้ำตาย น้ำเกิดคือน้ำแตกต่างกันมาก น้ำตายก็คือ น้ำแตกต่างกันน้อยนะครับ ซึ่งน้ำตายนั้นก็เกิดมาจากอิทธิพลของดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์นั่นแหละ นะครับ มันจะทำให้แรงทั้งสองแรงมันมีค่าใกล้เคียงกัน เลยทำให้น้ำมันไม่อะไรนะ มันไม่แตกต่างกันมากนัก นะครับ เนี่ยนี่เป็นความรู้นะ น้ำขึ้นน้ำลงเกิดจากแรงของดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์นะครับ น้ำเกิดน้ำตายคือความแตกต่างนะครับ น้ำเกิดนะครับ ก็ระหว่างแรม15ค่ำ น้ำตายนะครับ ที่มันแตกต่างกันไม่มากก็ประมาณแรม8ค่ำนะครับ นะโอเคจบเรื่องของ อุทกภาคนะครับก็คงทำให้นักเรียนได้เข้าใจบ้างแหละนะครับเราเรียนกันตั้งแต่เรื่องของมหาสมุทรว่ามีมหาสมุทร5มหาสมุทรทวนนะ มหาสมุทรอะไรบ้างนะครับแปซิฟิกอยู่ตรงไหนจำได้ไหม นะครับอินเดียอยู่ตรงไหนจำได้ไหมแล้วก็ออ่าง3ตัว Arc S N ยังจำได้ไหมครับ ต่อไปทะเลที่มีความเป็นที่สุด นะครับทะเลสาบที่อันนี้ตอบนะครูถามไม่เฉยทะเลสาบที่ ใหญ่ที่สุดเป็นทะเลสาบน้ำจืดคืออะไร สุอะไรสุพีอะไร นะครับสุพีเรียนะครับทะเลสาบน้ำเค็มที่ใหญ่ที่สุด นะครับตอบเลยทะเลสาบที่สูงที่สุด ทะเลสาบที่ลึกที่สุด ทะเลสาบที่เค็มที่สุด นะครับแล้วก็น้ำตกที่สูงที่สุดอันนี้เป็นความรู้เหมือนความรู้ที่เกี่ยวกับน้ำนะอาจจะไม่ได้เจอบ่อยหรอกนะครับในคำถาม ต่อไปอะไรอีกล่ะ เป็นของวัฏจักรของน้ำตัวนี้ไม่ต้องอธิบายนะครับไม่ต้องทวน ต่อไปเรื่องของกระแสน้ำในมหาสมุทรนะครับน้ำอุ่นอยู่บริเวณเส้นศูนย์สูตรนะครับน้ำเย็นนะครับอยู่บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้มันก็คือกระแสน้ำชุดเดียวกันนั่นแหละแต่มันหมุนวนกันไปสลับเรื่อยๆนะครับบริเวณที่กระแสน้ำอุ่นโดนตรงนั้นจะทำให้เกิดฝนตกแล้วก็อากาศร้อนบริเวณที่กระแสน้ำเย็นโดนแผ่นทวีปตรงนั้นนะครับก็จะทำให้เกิดความหนาวและความแห้งแล้งอาจทำให้เกิดทะเลทรายได้ นะครับต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของอะไรอีกล่ะครูลืม น้ำขึ้นน้ำลงนะครับมาจากแรงไทเดล นะครับ น้ำเกิดน้ำตายคงจำได้ โอเคครับสำหรับเรื่องของอุทกภาคไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ